ในปัจจุบันมีการซื้อเช่าอสังหาริมทรัพย์เป็นจำนวนมาก จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการสร้างประกันภัยอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใหม่ ในยุคสมัยที่มี Big Data เป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่ได้มีการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เราจึงนำข้อมูลเหล่านี้มาผนวกกับประกันภัย เพื่อให้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และความต้องการของผู้ใช้งาน เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด และความพึงพอใจให้กับผู้ใช้งาน เราจึงได้มีการนำหลักการและเทคโนโลยีทาง Data Science มาประยุกต์ใช้ดังนี้
ระบบแชทบอท ไม่มีความรู้เกี่ยวกับประกัน อยากรู้ว่าประกันนี้เหมาะสมกับเราหรือไม่ ประกันแบบไหนที่ได้สิทธิพิเศษมากที่สุด แชทบอทสามารถให้คำแนะนำและจัดประกันที่เหมาะสมให้กับคุณได้ โดยเราจะใช้หลักการ Data Science ดังนี้ K-mean ตัวแบบที่ช่วยในการจัดกลุ่มลูกค้าตามกลุ่มข้อมูล ถ้าลูกค้ามีข้อมูลใกล้เคียงกับกลุ่มข้อมูลไหน ก็จะอยู่กลุ่มนั้นๆ Naive Bayes ตัวแบบที่ใช้ทำนายโอกาสต่างๆ ตามข้อมูลของลูกค้า เช่น โอกาสในการซื้อประกัน Machine Learning การเรียนรู้ของเครื่องโดยใช้ข้อมูลที่เก็บได้ เพื่อปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นในอนาคต เช่น ปรับปรุงการตอบแชท Confidence ค่าที่เกิดจากการมีโอกาสที่เกิดเหตุการณ์สองอย่างขึ้นพร้อมกัน ยิ่งมีค่ามาก โอกาสเกิดเหตุการณ์สองอย่างพร้อมกันก็จะมาก เช่น ลูกค้ามักจะซื้อนมกับขนมปังพร้อมกัน ค่า Confidence ก็จะมากตามไปด้วย
จะมาดูการทำงานของระบบกันนะครับ หนึ่ง เราจะสร้างตัวแบบจากข้อมูลของลูกค้าที่ซื้อประกันของบริษัท สอง ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลที่เราตั้งขึ้นมา เช่น ทำเลที่ตั้งของบ้าน ราคาบ้าน อาชีพของลูกค้า และอื่นๆ สาม หลังจากลูกค้ากรอกข้อมูลเสร็จ จะนำข้อมูลของลูกค้าไปทำนายโอกาสในการซื้อประกันโดยใช้ Naive Bayes และจัดกลุ่มลูกค้าโดยใช้ K-means สี่ หลังจากทำนายถ้าโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แชทบอทจะเด้งขึ้นมาเสนอขายประกันที่เหมาะสมตามกลุ่มที่ได้จัดไว้ในข้อ สอง และแชทบอทจะส่งข้อความต่อท้ายด้วยคำว่าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ โดยในการที่ลูกค้าสอบถาม เราจะมีการใช้ K-means ในการแยกเทคข้อความของลูกค้าไปจัดกลุ่มตามอารมณ์ เพื่อจะทำให้แชทบอทตอบลูกค้าได้มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับความรู้สึกและอารมณ์ของลูกค้าณเวลานั้นๆ ห้า ถ้าโอกาสการทำนายน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แชทบอทจะเด้งเสนอประกันและมีข้อความโน้มน้าวและให้สอบถามเพิ่มเติม หก ถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อประกัน แชทบอทจะทำการเสนอคู่ประกันเพิ่มเติม โดยคู่ประกันจะเป็นในราคาพิเศษ เจ็ด ถ้าลูกค้าไม่ซื้อประกันจะเก็บข้อมูลการโน้มน้าวครั้งนั้นไว้พัฒนาการโน้มน้าวครั้งต่อไป โดยใช้ Machine Learning ในการเรียนรู้ และจะเสนอประกันใหม่ให้อีก สองถึงสาม ครั้ง แปด มีการเก็บ feedback ของลูกค้าเพื่อพัฒนาต่อ ซึ่งจากกระบวนการข้างต้นที่กล่าวมา ผลที่คาดว่าจะได้รับ ระบบการแนะนำประกันโดยใช้แชทบอทสามารถแก้ปัญหาที่ลูกค้าไม่สามารถหาประกันที่เหมาะสมกับตัวเองได้ หรือมีข้อมูลไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจ แชทบอทก็จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อช่วยการตัดสินใจ อีกทั้งยังมีการโน้มน้าวเพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้ดีขึ้น และสามารถนำ feedback มาใช้ประโยชน์ในอนาคตได้
หัวข้อประกันต่อมาของเราก็คือ ระบบ rank และไอเทมครับ ซึ่งเกิดจากแรงบันดาลใจที่เราได้มาจากการเล่นเกม แล้วเกิดความคิดว่าทำไมเราถึงยอมเสียเงิน เพื่อใช้ซื้อของในเกมล่ะ ทำไมเราถึงเล่นเกมเกมหนึ่งได้นาน จึงเกิดเป็นระบบ rank และไอเทม ที่เปรียบเสมือนการเติมซื้อไอเทมในเกม ให้ตัวของเรานั้นได้รับสิทธิพิเศษหรือมีความแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ เริ่มต้นด้วยระบบ rank ที่เราได้คิดขึ้นมา สาม ระดับ คือ rank Silver rank Gold แล้วก็ rank Diamond ครับ โดยในแต่ละระดับ rank จะมีเงื่อนไขในการเลื่อนระดับที่แตกต่างกันออกไป ก่อนหน้าที่จะใช้งานระบบ rank นั้น ลูกค้าจำเป็นจะต้องเสียค่าบริการ เก้าสิบเก้า บาท หากลูกค้าทำประกันต่อเนื่อง สอง ปี จึงจะสามารถเลื่อนขึ้นสู่ระดับ Silver ได้ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการทำประกันต่อเนื่องมาก่อนแล้ว สามารถเสียค่าบริการ เก้าสิบเก้า บาท แล้วขึ้นสู่ระดับ rank Silver ได้ทันที ด้วยที่ระดับนี้ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดเบี้ยประกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และส่วนลดในการทำประกันสิ่งของภายในอีก สามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังเปิดใช้งานสิทธิพิเศษในระบบ rank ของ rank Silver อีกด้วย ต่อมาจะเป็นในส่วนของ rank Gold ครับ ซึ่งการที่จะขึ้น rank นี้ต้องเสียค่าบริการ ห้าสิบเก้า บาท และทำประกันต่อเนื่อง สี่ ปี โดยจะมีการได้รับสิทธิพิเศษที่มากขึ้น เช่น เพิ่มส่วนลดเบี้ยประกันรายปีจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือระดับ rank Diamond ซึ่งจะถือเป็นระดับที่ได้รับสิทธิพิเศษที่สูงที่สุด แต่ต้องใช้เวลาในการทำประกันต่อเนื่อง หก ปีครับ มาในส่วนของระบบไอเทม หรือเรียกอีกชื่อว่าประกันสินค้าภายใน ที่ช่วยเพิ่มสิทธิประโยชน์ใน rank ซึ่งระบบไอเทมนี้มีส่วนช่วยในการดึงดูด ให้ลูกค้ามีความสนใจในการใช้งานระบบ rank มากยิ่งขึ้น จะขอยกตัวอย่างสิทธิประโยชน์ของประกันบางชนิดดังนี้ครับ ประกันโทรศัพท์มือถือ หากลูกค้าเป็นสมาชิกของระบบ rank ลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษลดเบี้ยประกันต่อปี ตามระดับ rank ของลูกค้า ประกันเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดเวลาในการขึ้นระดับ rank ลง สามถึงสี่ เดือน ตามระดับ rank ของลูกค้า ประกันโน้ตบุ๊ก เพิ่มวงเงินประกันตามระดับ rank ของลูกค้าเป็นต้น สรุปผลประโยชน์ของระบบ rank และไอเทม สามารถดึงดูดให้ลูกค้าสนใจที่จะทำประกันนานยิ่งขึ้น เพื่อที่จะแลกกับสิทธิพิเศษต่างๆ ประกันสินค้าภายในมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบไอเทม และข้อสุดท้ายก็คือความแปลกใหม่ของประกันที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการเล่นเกมครับ
เทคโนโลยีต่อไปที่เราจะนำมาใช้ในประกันภัยของพวกเรานะครับ ก็คือเทคโนโลยี Image Recognition และ เอ อาร์ ครับ เหตุผลที่เลือกเทคโนโลยีนี้นะครับ ก็เพราะว่าการซื้อประกันในบางครั้งเนี่ยอาจไม่ครอบคลุมกับสิ่งที่เราต้องการให้อยู่ภายใต้การครอบครองของประกันครับ หรือหากต้องการซื้อประกันให้กับสิ่งของบางชนิด ผู้ใช้งานอาจเกิดความสับสนในการเลือกหมวดหมู่ประกัน เทคโนโลยี Image Recognition และ เอ อาร์ จึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้การซื้อประกันเกิดความง่ายดายต่อผู้ใช้งานมากขึ้นครับ ข้อดีของเทคโนโลยีนี้นะครับ ในส่วนของ Image Recognition เนี่ย ในปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่ครอบครองสมาร์ทโฟนกันเป็นจำนวนมาก การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เพียงแค่มีกล้องจากสมาร์ทโฟนครับ และยังทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลด้านการเลือกหมวดหมู่ของประกันภัยสิ่งของชิ้นนั้น ส่งผลให้การทำประกันภัยเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ใช้งานครับ ข้อดีของเทคโนโลยี เอ อาร์ ในประเทศไทยยังไม่มีการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ มาใช้กับการทำประกันภัย การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้จึงเป็นการยกมาตรฐานของประกันภัยให้สูงขึ้นครับ อีกทั้งผู้ใช้งานยังเกิดความเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้น ว่าสิ่งของชิ้นนี้รองรับการทำประกันภัย หลักการทำงานนะครับ เทคโนโลยี Image Recognition และ เอ อาร์ จะทำงานร่วมกัน โดย Image Recognition เนี่ยจะใช้การจำแนกสิ่งของว่าสินค้าที่ผู้ใช้งานสแกนนั้นจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของประกันสินค้าประเภทใดครับ ส่วนเทคโนโลยี เอ อาร์ เนี่ยใช้ในการแสดงผลหลังจากการประมวลผลสินค้าว่าจะอยู่ในหมวดหมู่ใด และแสดงรายละเอียดประกัน ราคา และไฮไลท์สิ่งของชิ้นนั้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจกับผู้ใช้งานมากขึ้น หากผู้ใช้งานมีความสนใจ สามารถกดซื้อประกันได้ทันที ในส่วนของการใช้งาน สามารถทำง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน โดยขั้นตอนที่ หนึ่ง ใช้สมาร์ทโฟนสแกนสิ่งของที่เราต้องการทำประกันภัย ขั้นตอนที่ สอง เรียนรู้และทำความเข้าใจ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขการทำประกันภัยที่แสดงบนหน้าจอมือถือ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อยอมรับเงื่อนไขแล้ว สามารถทำการซื้อประกันภัยได้ทันที
สิทธิพิเศษสำหรับผู้ทำประกัน ส่วนลดพิเศษสำหรับบ้านที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด และการจับสลากรางวัลรายปี เพื่อดึงดูดลูกค้า
พวกเราทีม SUMMER พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบประกันภัยที่มีการนำความรู้ทางด้าน Data Science มาผนวกให้เกิดเป็นการประกันภัยในรูปแบบใหม่ หรือ Property Insurance Technology ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง พวกเราขอบคุณครับ